การทำงานทางโลก ทุกอย่าง ไม่ว่างานเล็กหรือว่างานใหญ่ จะเป็นภาครัฐหรือเอกชน ต่างก็ปรารถนาที่จะประสบผลสำเร็จด้วยกันทั้งนั้น การประสบความสำเร็จ นำมาซึ่งความปลื้มปิติของตัวเอง และความยินดีปรีดา ของผู้คนรอบข้าง ทำให้รู้สึกว่า ตัวเองน่ะเป็นบุคคลผู้มีคุณค่า และมีความสำคัญต่อคนอื่นๆการทำงานทางใจ คือการฝึกฝนใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง จนได้บรรลุธรรมที่ละเอียดลึกซึ้งภายใน ก็เป็นที่ปรารถนาของนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เพราะ เมื่อไรที่ประสบความสำเร็จ ในการทำใจหยุดนิ่ง เกิดความสว่างไสวขึ้นภายในใจของบุคคลนั้น ก็จะเป็นที่ยินดีปรีดา ทั้งของมนุษย์ และเทวาทั้งหลาย อีกทั้งยังเป็นที่พึ่งแก่สรรพสัตว์ได้อีกด้วย งานทางใจ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ และสำคัญกว่างานทางโลก เป็นงานหลักของการเกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะเป้าหมายของมนุษย์ทุกคนคือ จะต้องทำตนให้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส เข้าสู่นิพพาน มีวาระพระบาลี ที่ปรากฏอยู่ใน มหาโควินทสูตรว่า ถ้าพวกพระองค์ละกามทั้งหลาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ปุถุชนคล้องได้แล้ว จงปรารภความเพียรมั่นคง เป็นผู้มีขันติเป็นกำลัง ทั้งมีใจตั้งมั่นเถิด ทางนั้นเป็นทางตรง ทางนั้นเป็นทางยอดเยี่ยม เป็นพระสัทธรรมที่พวกสัตบุรุษ รักษาแล้ว เป็นไปเพื่อการเข้าถึงพรหมโลก การจะวัดว่าใครพอมีโอกาส จะได้ไปสู่พรหมโลกบ้าง ท่านได้สังเกตที่จิตใจซึ่งไม่ข้องเกี่ยว และไม่ยึดติดในเบญจกามคุณทั้งหลาย คือ สามารถสอนตัวเองได้ในระดับหนึ่งว่า ความสุขที่ยิ่งใหญ่ไพศาล และยาวนานกว่าความสุขของชาวโลกก็ดี ยิ่งกว่าความสุขอเมนทิพย์ของชาวสวรรค์ก็ดี ยังมีอยู่อีก ซึ่งก็คือความสุขอันเป็นพรหมสมบัติ ที่เกิดจากได้ฌานสมาบัติ เพราะฉะนั้น เมื่อพุทธศาสนายังไม่ถือกำเนิดขึ้นในโลก ผู้รู้ทั้งหลาย ซึ่งมีภูมิรู้ ภูมิธรรมในระดับหนึ่ง คือ ยังมีใจไปไม่ถึงกระแสพระนิพพาน ท่านมักจะสละชีวิตทางโลก แล้วออกบวชประพฤติพรหมจรรย์ เป็นดาบสนักพรต ฤาษีชีไพร มันฝึกฝนอบรมจิตอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพร บางท่านก็เข้าไปในป่าหิมพานต์ มีผลหมากรากไม้ และเผือกมันเป็นอาหาร บำเพ็ญตบะธรรมจนแก่กล้า ได้ฌานสมาบัติในระดับต่างๆเป็นผู้ทรงอภิญญา ที่สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ ครั้นละโลกแล้วก็ไปสู่พรหมโลกชั้นต่างๆตามกำลังของฌานสมาบัติ ในอโยคุลสูตร มีข้อความที่น่าสนใจ ซึ่งกล่าวถึงพรหมโลกเอาไว้ว่า สมัยหนึ่ง ท่านพระอานนทเถระ ได้เข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ทรงทราบอยู่หรือว่า พระองค์ทรงเข้าถึงพรหมโลก ด้วยพระฤทธิ์ พร้อมพระวรกายสำเร็จแต่จิต พระองค์ทรงตอบว่าเราทราบอยู่อานนท์ เราเข้าถึงพรหมโลกด้วยฤทธิ์ พร้อมทั้งกายอันสำเร็จแต่จิต ท่านพระอานนท์ทูลถามตอบอีกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ทรงทราบอยู่หรือไม่ว่า พระองค์ทรงเข้าถึงพรหมโลกด้วยพระฤทธิ์ พร้อมทั้งพระวรกายอันประกอบด้วย มหาภูตรูปสี่นี้ พระองค์ก็ทรงตอบยืนยันว่าทราบเหมือนกัน พระอานนท์ได้ฟังพุทธานุภาพแล้ว ก็ทูลสรรเสริญว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การที่พระองค์ทรงเข้าถึงพรหมโลกด้วยพระฤทธิ์ พร้อมทั้งพระวรกายอันสำเร็จแต่จิต และพระวรกาย อันประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่นี้ เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ ทำให้เคยมีมาก่อนเลยพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ พระตถาคตทั้งหลาย เป็นผู้อัศจรรย์ และเป็นผู้ประกอบไปด้วยธรรมอันน่าอัศจรรย์ เป็นผู้ไม่เคยมีมา และเป็นผู้ประกอบไปด้วยธรรม อันไม่เคยมีมา ว่าแล้วก็ทรงอธิบายต่อไปว่า ดูก่อนอานนท์ สมัยใด ตถาคตตั้งกายไว้ในจิต หรือตั้งจิตไว้ที่กาย ก้าวลงสู่สุขสัญญา และละหุสัญญาในกายอยู่ สมัยนั้น กายของพระตถาคต ย่อมฟ่องเบา อ่อนนุ่ม ควรแก่การงาน และผุดผ่องกว่าปกติ เปรียบเหมือนก้อนเหล็กที่เผาไฟอยู่ ย่อมเบากว่าปกติ อ่อนกว่าปกติ ดูก่อนอานนท์ สมัยใดที่พระตถาคต ตั้งกายลงไว้ในจิต หรือตั้งจิตไว้ในกาย ก้าวลงสู่สุขสัญญา และละหุสัญญาในกายอยู่ สมัยนั้น กายของเราตถาคต ย่อมลอยขึ้นจากแผ่นปฐพี แล้วก็ขึ้นสู่อากาศได้ โดยไม่ยากเลย เราตถาคต ย่อมแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง คือ คนเดียว แสดงให้เป็นหลายคนก็ได้ หลายคน แสดงให้เป็นคนเดียวก็ได้ ใช้อำนาจทางกายไปตลอดพรหมโลกก็ได้ เปรียบเสมือนปุยนุ่น ซึ่งเป็นเชื้อธาตุที่เบา ย่อมลอยจากแผ่นดิน ขึ้นสู่อากาศได้โดยไม่ยากเลย อุปมานี้ฉันใด ในสมัยที่เราตถาคต ตั้งกายลงไว้ในจิต หรือตั้งจิตลงไว้ในกาย ก้าวลงสู่สุขสัญญา และละหุสัญญาอยู่ สมัยนั้น กายของเราตถาคต ย่อมลอยจากแผ่นปฐพี แล้วขึ้นสู่อากาศได้ โดยไม่ยากฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนอานนท์ สมัยนั้น กายของพระตถาคต ย่อมลอยจากแผ่นดินขึ้นสู่อากาศได้ โดยไม่ยากเลย ตถาคต ย่อมแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง หรือใช้อำนาจทางกายไปตลอดพรหมโลกก็ได้ นี่ก็คือพุทธานุภาพ อันไม่มีประมาณของพระพุทธเจ้า ซึ่ง หลวงพ่อได้ยกขึ้นมากล่าวเอาไว้ เพื่อแสดงให้เห็นว่า พระพุทธเจ้าทรงรู้แจ้งแทงตลอด ในพรหมโลกทั้งหมดเลย และก็สามารถเสด็จไปสู่พรหมโลกได้ ด้วยกายเนื้ออีกด้วย สำหรับวันนี้เนี่ย เราก็มาถึงพรหมโลกชั้นที่10ซึ่งมีนามปรากฏว่า เวหัปผลาภูมิ เป็นที่อยู่ของพรหมจำพวกหนึ่ง ซึ่งเสวยพรหมสมบัติ ที่เกิดจากอำนาจฌานสมาบัติ ที่มีผลอย่างไพบูลย์เต็มที่กว่าพรหมชั้นต่ำ ดังที่หลวงพ่อได้พรรณนามาแล้ว ก่อนอื่น หลวงพ่อขอทำความเข้าใจ ย้อนหลังเกี่ยวกับพรหมโลกชั้นล่างๆว่า ผลแห่งฌานกุศล ที่ทรงให้ผู้ที่ได้ฌานสมาบัติ ไปเกิดในพรหมโลกทั้ง9ชั้นที่กล่าวมาแล้ว คือ ปฐมฌานภูมิทั้ง3ซึ่งได้แก่ ปริสัชชา ปุโรหิตา มหาพรหมา ทุติยฌานภูมิมี3คือ ปริตาภา อัปปมานาภา อาภัสรา ตติยฌานภูมิ3ชั้น มี ปริตตสุภา อัปปมาณสุภา สุภกินหา ผลของฌานกุศล ที่ส่งให้ไปอุบัติเกิดในพรหมโลกทั้ง9เหล่านี้เนี่ย ไม่เรียกว่ามีผลไพบูลย์เต็มที่ ทั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากเหตุผลตามสภาพธรรมที่เป็นจริง คือ เมื่อคราวที่โลกถูกทำลายด้วยไฟนั้น ปฐมภูมิฌานทั้ง3ก็ถูกทำลายลงด้วย เมื่อคราวที่โลกถูกทำลายด้วยน้ำ ปฐมภูมิฌานทั้ง3และทุติยฌานภูมิทั้ง3รวมเป็น6ภูมิ ก็ถูกทำลายลงไปด้วย ครั้นโลกถูกทำลายด้วยลม ลมบลายกันก็ได้ลุกลามไปถึงตติยฌานภูมิ ซึ่งมี3ชั้น รวมเป็น9พรหมภูมิทั้งหมดนี้ ก็ถูกทำลายลงด้วย ไม่มีเหลือเลย เพราะฉะนั้น บรรดาพรหมทั้งหลาย ที่ไปอุบัติอยู่ในพรหมภูมิเหล่านี้เนี่ย จะมีโอกาสเสวยสุขอันประณีตอยู่เต็มที่ ตามไขของอายุได้ ก็แต่เฉพาะพรหมที่เกิดขึ้น พร้อมกับโลกเริ่มสร้างเท่านั้น ส่วนพรหมที่เกิดภายหลังจากนั้น จะเสวยพรหมสมบัติอยู่ จนเต็มอายุไขไม่ได้ เนื่องจากว่า พรหมวิมานในพรหมโลกนั้นๆได้ถูกทำลายลงเสียแล้ว ดังตัวอย่างเช่น ท่านที่ได้สำเร็จตติยฌานชั้นปณีตะ ครั้นตายไปแล้ว ก็ตรงไปอุบัติเกิดเป็นพรหม ในชั้นสุภกินหา ซึ่งเป็นชั้นตติยฌานภูมิ อายุขัยของสุภกิณหานั้น มีประมาณกำหนดว่าเป็นเวลา64มหากัป สุภกิณหาพรหมที่จะมีอายุเต็ม64มหากัปได้นะ ก็แต่เฉพาะพรหมที่เกิดขึ้นพร้อมกับโลกเริ่มสร้างเท่านั้น ถ้าเกิดหลังจากนั้น จะต้องมีอายุน้อยลงไม่ได้ผลเต็มที่ คือไม่ได้มีโอกาสอยู่ในพรหมโลกชั้นนี้เต็มตามอายุไข เพราะมีกฎตายตัวอยู่ว่าตติยฌานภูมินี้เนี่ย จะต้องถูกทำลายทุกๆรอบ64มหากัปเสมอไป พร้อมจะอยู่ระดับปฐมภูมิฌาน ทุติยภูมิฌาน และในตติยภูมิฌาน จะไม่มีโอกาสได้เสวยผลแห่งฌานกุศล อย่างไพบูลย์เต็มที่โดยทั่วกัน แต่เวหัปผลาภูมิ เป็นพรหมภูมิที่พ้นจากการทำลายล้างทุกๆอย่าง ดังนั้นพรหมทุกๆองค์ที่มาอุบัติเกิดในพรหมภูมินี้เนี่ย จึงมีโอกาสได้เสวยพรหมสมบัติเต็มตามอายุไข นอกจากจะได้รับผล แห่งฌานุกุศลของตนอย่างไพบูลย์เต็มที่แล้ว พรหมเหล่าเวหัปผลาภูมิ ยังมีความวิเศษของพรหมสมบัติ เช่น พรหมวิมานและรูปร่าง ก็มีความประเสริฐกว่าพรหมทั้งหลาย ในพรหมโลกทั้งเก้า ที่ต่ำกว่าตนอีกด้วย เพราะว่าพรหมแต่ละองค์ล้วนแต่ทรงคุณวิเศษ ได้บำเพ็ญตบะธรรมมาอย่างกลั่นกล้า จนได้บรรลุจตุตถฌาน คือฌานสี่ อันเป็นรูปฌานขั้นสูงสุดมาแล้วทั้งสิ้น จึงได้มีโอกาสมาอุบัติในพรหมโลกแห่งนี้ ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวของนักบวช ผู้ได้บำเพ็ญสมาธิภาวนาอย่างเอาจริงเอาจัง จนได้รับผลแห่งสัมมาปฏิบัติในระดับฌานสมาบัติ แล้วก็มาบังเกิดในพรหมโลกชั้นต่างๆ ซึ่ง หลวงพ่อก็ขอเล่าค้างเอาไว้ที่พรหมโลก ชั้นที่10ก่อนนะจ๊ะ เอาไว้วันต่อไป ค่อยมารับฟัง พรหมโลกชั้นสูงๆกันต่อ สำหรับวันนี้ ก็ให้ลูกทุกๆคน ตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติธรรมกันต่อไป ปฏิบัติให้เข้าถึงพระธรรมกายให้ได้ แล้วเราจะแจ่มแจ้งในเรื่องของพรหมโลก ในภาคปฏิบัติกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์ มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์